ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทักทายตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงานนะคะ กับสมุนไพรที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะคะ ในแง่ที่มีประโยชน์สูงสุด แล้วก็มีพิษร้ายนะคะ ที่เราจะต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ต้นนั้นก็คือต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นลำโพงนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่จะรู้จักกันในสมัยก่อนก็คือต้นมะเขือบ้านะคะ ลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นไม้ตระกูลมะเขือ ใบดอกนะคะ พอดีผลเขายังไม่ออกก็เลยยังไม่ให้ดูผลนะคะ ไม้ตัวนี้แปลกอยู่อย่าง คือธรรมดาของสมุนไพรอ่ะ ความสารสำคัญของสมุนไพรส่วนใหญ่แล้วจะแรงที่สุดที่ราก รองลงมาก็คือลำต้น แล้วก็ไปถึงที่ใบนะคะ แต่ต้นนี้ส่วนที่แรงที่สุดก็คือผลนะคะ ผลมะเขือบ้าเนี่ย หรือผลของลำโพงเนี่ยจะเหมือนกับผลของมะเขือเมล็ดก็เหมือน แต่ว่าจะมีเป็นขนอ่อนๆขึ้นมานะคะ เป็นคล้ายๆคล้ายๆกับเปลือกของแก้วมังกรแต่ย่อส่วน แล้วก็มีสีเขียวนะคะ ผลของลำโพงก็จะเป็นมีขนข้างนอกก็จะประมาณนั้นเลยนะคะ อยากให้เรารู้จักกันในฐานะที่เขาเป็นพืชพิษพึงระวังนะคะ พยายามอย่าให้เด็กหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย อย่าเอามาใช้รับประทานโดยพลการเด็ดขาด จริงๆพืชตัวนี้หมอสมุนไพรพื้นบ้านใช้กันมาก เพราะว่ามันมีความเป็นพิษที่ใช้แก้พิษนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีพิษทุกชนิดที่พิษภายนอกพิษภายใน แก้ไข้แก้การแก้พิษผิวหนังต่างๆ หมอพื้นบ้านจะใช้ต้นนี้ แบบเดียวกับที่เราผลิตเซรุ่มแก้พิษงูเพื่อใช้รักษาพิษงูแบบนั้นเลยนะคะ ก็คือรีดพิษจากงูพิษชนิดนั้นๆ แล้วก็เอามาทำเซรุ่มเพื่อให้ร่างกายใช้แก้พิษใช้ฉีดแก้พิษงูต่างๆนะคะ ลำโพงก็แบบเดียวกัน รสของเขาเนี่ยมีรสขมเบื่อเมา พืชเบื่อเมาจะใช้กรณีแก้พิษอย่างเดียวนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วหมอพื้นบ้านก็จะปิดสูตร เพราะว่ามันเป็นดาบสองคม ถ้าคนที่จะเอาไว้แก้กันนะคะ ก็จะเกิดอันตรายอย่างร้ายแรง ก็ขอห้ามเอาไว้ณที่นี้เลยว่าอย่าทำเช่นนั้นเด็ดขาดนะคะ ชีวิตของคนมีค่ามากกว่าที่จะเอามาแกล้งด้วยความโกรธเคืองหรือเกลียดชังนะคะ ผลกรรมนั้นมันจะตกที่ลูกหลานของคุณเองนะคะ ต้นลำโพงมีอยู่สองชนิดนะคะสำหรับสายพันธุ์เมืองไทย แต่ว่าตอนหลังเราจะเห็นสีต่างๆ แล้วก็มีชนิดที่เรียกว่ากระโปรงนางฟ้าหน้าแปลกที่ว่าไม้ประดับส่วนใหญ่ในทุกวันนี้เป็นไม้พิษ เกินครึ่งเลยนะคะโดยเฉพาะในโรงเรียน อาจจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ต้นกระโปรงนางฟ้าคือสายพันธุ์หนึ่งของเอ่อลำโพงแต่เป็นชนิดที่ไม่ติดผลนะคะแล้วก็มีดอกที่คว่ำถ้าเป็นลำโพงสายพันธุ์ไทยดอกเขาจะชูขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นพวกกระดิ่งนางฟ้า ดอกเขาจะคว่ำลงแล้วก็ไม่ติดผลนะคะ อยากให้พวกเรารู้จักเขาเอาไว้ลำโพงกาสลักฤทธิ์อ่อนสุดเนี่ยคือส่วนไอ้ลำโพงเนี่ยฤทธิ์อ่อนสุดจะอยู่ที่รากนะคะเพราะฉะนั้น กระทรวงสาธารณสุขอนุญาตให้ใช้รากลำโพงในปริมาณที่ไม่เกินเจ็ดสิบห้ากรัมคือไม่ให้เกินกินไม่ให้เกินวันละเจ็ดสิบห้ากรัมและถ้าใช้ส่วนของดอกและใบจะไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า กรัม ค่ะ สารสำคัญที่พบในต้นลำโพงก็คือสารอัลคาลอยด์ที่เรียกว่าไฮออสซีนจริงๆแล้วไฮออสซีนน่ะ จะใช้ฉีดในกรณีที่มีอาการปวดท้องรุนแรงนะคะสกัดเป็นยาฉีดและยากิน ช่วยคลายกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นการคลายกล้ามเนื้อโดยเฉพาะส่วนของกล้ามเนื้อเรียบน่ะ ก็จะทำให้ลดอาการหอบหืด จากหลอดลมตีบ นะคะในกลุ่มโรคหอบหืดเนี่ยหลอดลมเขาจะตีบแล้วก็ในกลุ่มที่ มีอาการปวดท้องจากการจากโรคกระเพาะเนี่ยกระเพาะ จะเกร็ง นั่นก็คือเราก็จะฉีดไฮออสซีนซึ่งสกัดจากพืชลำโพงเนี่ย ซึ่งต้องใช้ในวงการแพทย์เท่านั้นนะคะเพื่อบรรเทาอาการต่างๆนะคะแล้วก็จะออกฤทธิ์ได้เร็วมากแต่ side effect หรืออาการข้างเคียงก็คือจะทำให้ม่านตาขยายแล้วก็ ตาจะพร่านะคะ แล้วก็ถ้ากินเกินขนาดเนี่ย เหมือนกับมีสำนวนโบราณที่เรียกว่าบ้าลำโพงก็คือจะเกิดอาการบ้าและเป็นการบ้าชนิดที่รักษาไม่หายนะคะ อาการวิตกจริตวิกลจริตนั้นจะไม่หายจะเป็นการบ้าตลอดไปเพราะฉะนั้นต้องใช้หลังอย่างระมัดระวังแล้วก็ใช้แค่ในสูตรที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเท่านั้นนะคะ จนลำโพงนี้ได้ฉายาว่าสวยซ่อนพิษ นะคะนี่คือลักษณะสีดอกของลำโพงแล้วก็มีพี่น้องกันอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกกันว่าลำโพงกาสลัก สวยมากนะคะสวยมากๆก็คือจะมีดอกสีม่วง หรือชื่อชาวบ้านเรียกก็ลำโพงกาจับหลักนะคะจะมีทั้งสีม่วงธรรมดาแล้วก็ม่วงดอกซ้อนอันนี้อันนี้ดอกซ้อนนะคะ ถือเป็นไม้ประดับที่ ใจละลายเลยสวยมากจริงๆนะคะวันนี้ก็เลยอยากเอามาให้เห็นให้รู้จักกันแต่ให้รู้ว่า เขามีทั้งประโยชน์มหาศาลแล้วก็มีทั้งพิษที่อันตรายจนทีนี้ที่ว่าเสียผู้เสียคนเลยนะคะขอเตือนไว้อีกครั้งว่า อย่าเอามาทำลายเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะ บ้าไปตลอดชีวิต และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือลูกหลานคุณจะได้รับผลกรรมนั้นอย่าทำนะคะ ขอย้ำว่าอย่าทำ แต่ยังเป็นไม้ที่มีความสำคัญเพราะสกัดใช้ในวงการแพทย์ ซึ่งมีขนาดและวิธีการใช้ ที่ จะใช้ตามกำหนดอย่างระมัดระวังนะคะ แต่การใช้ภายนอกมีความปลอดภัยสูงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคือทุกส่วนของเขาจะมีสารอัลคาลอยด์ที่สามารถตำพอกพิษฝีพิษ การพิษผิวหนังอักเสบผุพองต่างๆได้ สามารถใช้ได้ แล้วก็ในหมอพื้นบ้านจะใช้ใบและดอกทำเป็นลูกประคบเพื่อประคบเส้นเอ็นในกลุ่มผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เลือกใช้โดยมีจริยธรรมคุณธรรมและจะ และมีวิจารณญาณในการใช้นะคะ แล้วก็ห้ามเด็กเข้าใกล้ <laughs> นะคะ เอาให้ออกห่างเลย เพราะธรรมชาติของเด็กเห็นอะไรก็หยิบใส่ปาก อันตรายมากนะคะ เตือนลูกเตือนหลานเอาไว้นะคะ แต่บางทียิ่งพูดก็เหมือนยิ่งยุอะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีลูกเด็กเล็กแดงอยู่ในบ้านก็อย่าไปปลูกเลย เอาไว้แค่ในกลุ่มหมอพื้นบ้าน หรือกลุ่มที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรจริงๆจะดีกว่า วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบการนำเสนอเรื่องต้นลำโพงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ